นายกกิตติมศักดิ์และเป็นประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา
สวัสดีค่ะสวัสดี ช่องฟาดเรียบสตอรี่นะคะนานแล
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิ้ธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนชัยพัฒนาผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
วบ่ได้พ้อกันโดนแล้วบ่ได้พ้อกันเนาะ
และโรคระบาดต่างๆในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และสิ่งของที่จำเป็นในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้า
เพราะว่าด้วยภารกิจนู่นนี่นั่นหลายอย่างแฮง <laughs> แบบว่าเปลี่ยนทรงผมใหม่ กะบ่ทันได้ถ่ายวิดีโอจักเทื่อ
เพื่อช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์และโรงพยาบาลต่างๆ
<laughs> โอเค
โดยหนึ่งร้อยห้าสิบสองโรงพยาบาลใน
มื้อนี้นะคะมาแนะนำเมนู
ห้าสิบหก จังหวัด
เมนูนี้เลยค่ะเรียกว่ายำขนมจีนนะคะยำขนมเส้นฟาดเรียบสิบอกว่า
พร้อมกับได้ส่งมอบให้กับโรงพยาบาลสุไหงโกลกเพิ่มเติมจากที่เคยได้รับพระราชทานหุ่นยนต์ปิ่นโตและกระจกระบบสื่อสารทางไกล
เป็นยำขนมเส้นที่แซ่บเวอร์นะคะเป็นยำขนมเส้นที่เฮ็ดเองเออโดยใช้น้ำยำ
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า
นี้เลยนะคะฟาดเรียบนะคะ
นอกจากนี้ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการช่วยชีวิตผู้ป่วยอื่นๆได้ในอนาคต
เป็นน้ำยำฟาดเรียบ เป็นน้ำยำของแม่ค้าเอง เอ้ย ไม่ใช่ เป็นน้ำยำของเจ้าของช่องเองเออเฮ็ดเอง
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเตรียมจัดงานเพื่อนพึ่งพาประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามหารายได้สมทบทุนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย
กินเองนะคะมาผู้ใดอยากกินยำขนมเส้นนำกันมาเลย แซ่บๆนะคะ แซ่บๆนำกัน สิบอกว่า
วันนี้ที่อาคารศรีจุลทรัพย์
อื้อหือ
เขตปทุมวัน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ
แซ่บ
และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี
มันกับผักคอส
กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา
ผู้ใดอยากกิน ข้าวแลงข้าวหยังกับหยัง
ประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย
แนะนำเลยเมนูอันนี้นะคะ
ทรงโปรดให้ศาสตราจารย์พิเศษทรงเกียรติเสถียรไทย
เมนู ยำขนมเส้น
รองประธานกรรมการที่ปรึกษา
อื้อหือ
และประธานกรรมการบริหารมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย
ปลาทูทอด นัว นัวมาก
เป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานเพื่อนพึ่งพาประจำปี
มากินนำกัน
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อื้อหือ
ภายใต้แนวคิด ยี่สิบห้า ปีแห่งการแบ่งปัน พอเพียง ยั่งยืน ระหว่างวันที่
อื้อหือ
สี่ถึงแปดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ถนนกำแพงเพชร สอง เขตจตุจักร
อืม
พร้อมทั้งจัดงานรูปแบบเสมือนจริง ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เพื่อนพึ่งพา ดอท คอม ระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นอกจากจะแสดงนิทรรศการภารกิจและธุรกิจของมูลนิธิแล้ว
ช่องนี้ฟาดเรียบอย่างเดียว
ยังมีการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์และสินค้าที่ระลึก
มีเมนูหยังมานำเสนอกัน คอมเมนต์มานะคะ
ร้านในพระบรมวงศานุวงศ์อาทิ
คอมเมนต์มาเลย เดี๋ยวสิมาเฮ็ดสู่กิน
ร้านเพื่อนพึ่งพา มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
มื้อนี้ มากินให้เบิ่งก่อน
ผลงานสดพระองค์
มื้อหลังสิมา
ร้านภูฟ้า อาหารตำรับชาววัง
ถ่ายให้เบิ่งในวิธีการเฮ็ด
ทั้งนี้เพื่อนำรายได้ไปสมทบทุน
อืม
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย
นี่ นี่นะคะยำขนมจีน
โอกาสนี้ได้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการส่งเสริมธุรกรรมออนไลน์เพื่อชุมชน
ยกจานให้พี่น้องเบิ่งก่อน ยามบ่เห็น
โดยร่วมกับเครือข่ายของมูลนิธิอาทิ
อืม
สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์
แซ่บ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
อื้อ หือ
และสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
แซ่บอีหลี
เพื่อยกระดับศักยภาพบุคลากรในชุมชนพื้นที่เสี่ยงอุทกภัย
อื้อหือ
และเยาวชนรุ่นใหม่ ให้มีความรู้ด้านธุรกรรมออนไลน์
อื้อหือ
นำไปต่อยอดขยายช่องทางการจำหน่ายสินค้า
แซ่บแซ่บ
สร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน
อื
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เชิญถุงยังชีพพระราชทาน มอบให้แก่ราษฎรที่ประสบเหตุอุทกภัยในพื้นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา
ผู้ใดอยากกินมาเลย สอบถามสั่งซื้อ
วันนี้ที่หอประชุมอาคารรัฐประชาสมาคารโรงเรียนพิมายวิทยา
ใต้เม้นได้เลย
อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา
เป็นเมนูที่เฮ็ดกินเอง
พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี
บ่ได้ถ่าย
กรมหมื่นสุทธนารีนาถ
วิธีเฮ็ดให้เบิ่งแต่รอบหน้าจะมาแชร์นะคะว่า
และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์
ยำขนมเส้น ฟาดเรียบเฮ็ดจั่งใด
มหาวชรราชธิดา ทรงโปรดให้ผู้แทนมูลนิธิ เชิญถุงยังชีพพระราชทาน ไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ และมอบแก่ราษฎรในพื้นที่อำเภอพิมายจำนวน
เว้าไปก็สิบ่เชื่อติเนาะ
ห้าร้อยชุดด้วยทรงห่วงใยต่อความเป็นอยู่
ว่าข้อยเฮ็ดเองเชื่อโลด เฮ็ดเองอีหลี
พร้อมกันนี้ได้ไปมอบถุงยังชีพพระราชทานแก่ราษฎร
<laughs> มามากินนำกัน
ในพื้นที่คุ้มวังกุ่มหมู่ที่ สิบสี่ และโรงเรียนบ้านม่วงขามประชารักษ์หมู่ที่
อืม
เจ็ด ตำบลในเมือง รวมทั้งที่ศาลาประชาคมบ้านจบก หมู่ที่ สิบ ตำบลกระเบื้องใหญ่ รวม สองร้อย
แซ่บ
ชุด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
ของเขาแซ่บจริง
และเป็นขวัญกำลังใจแก่ราษฎร
นะคะ
ทั้งนี้อำเภอพิมายได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัย
อืม
มีน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่
มามา
ปัจจุบันสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย และได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานทุกภาคส่วน
อันนี้คือ ตอนปูอัด
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ
อืม
วันนี้คุณกมลวรรณสุนทรธรรม และดิฉันธนสรอมาตยกุล ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หอมเปรี้ยว มาหามากินน้ำกัน
ที่สุดของการใช้ชีวิต
ผู้ใดอยากกิน
ความยากของอุปสรรค
ยำขนมเส้น
หรือการไปถึงจุดหมาย
เป็นเมนูยอดฮิตณตอนนี้เลย
อยู่ที่คุณเลือกลงมือทำเพื่อสิ่งที่มีความหมายสำหรับ
ผู้ใดบ่ได้กินคือว่าเชื่อเด้อผู้ใดกินบ่เป็นหั่น
และมุ่งมั่นที่จะไปต่อ
หากินเด้อ
บนทางที่คุณสร้างเอง New Ford Ranger สร้างเส้นทางในแบบคุณ Live the Ranger Life.
อืม กินกับแคบหมู แซ่บ อืม
Vivo วี ยี่สิบ Series
แคบหมูอร่อยมาก
ครบทุกช็อต ที่เรามีสี่คุณประโยชน์ก็เพื่อให้คุณ
อื
เพลิน
ม
เพลิน จากสี่คุณประโยชน์ใน Dutch Mill โฟร์ in วัน อร่อย สดชื่นเพลินๆ ได้ประโยชน์เพลินๆ เรื่องความไวต้องไปให้สุด อย่าให้สะดุดเพราะสิว
มามามา
สถิติล็อกเกมสิวกับไอโนไซโฟมช่วยลด
มาค่ะ กินไปกินมากับเผ็ด <laughs> ฟาดเรียบของเฮาอืมยำขนมเส้นฟาดเรียบ สูตรข่อยเองข่อยเฮ็ดเองฟาดเรียบสตอรี่นะคะช่วงฟาดเรียบสตอรี่อ่ะ นำขั้นสุดท้ายไปพร้อมกัน อื แซ่บ กินยำใดแซ่บยำนั้นยำขนมเส้น มัก เป็นคนที่มักกินเส้นแฮง อืม เป็นคนที่ชอบกินเส้นมากนะคะ ผักคอจังแซ่บ อาแม่ผู้ใด แนะนำเลยเมนูเนี่ยแซ่บอีหลี ต่อไปนี้เราสิพบกันดูๆพบกันบ่อยๆเดี๋ยวรอบหน้าเอมีเมนูอิหยังที่สิมากินอ้างหรือ สิมาแนะนำวิธีเฮ็ด กดติดตามไปเลย จะมาลง วิดีโอให้เรื่อยๆนะคะสิมาลงเรื่อยๆเราจะพบกันบ่อยๆขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะบ่ทอดบ่ทิ้งกันบ่เศร้ากดติดตามเออแต่ก็ยังจะกดติดตามไปเรื่อยๆและกดติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะขอบคุณหลายๆสำหรับมื้อนี้ พอส่ำนี้ก่อนรอบหน้าเราจั่งพ้อกันอีกเนาะค่ะเนาะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ